สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคย คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานแม็กชั้นป .หก เล่มหนึ่งหน่วย การเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับและศูนย์แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด หน้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกันเช่นเคยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิป นะครับในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์ด้วยนะครับ การหาคอรนอโดยวิธีหาตัวคูณร่วม แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด จงหาคอรนอโดยวิธีหาตัวคูณร่วม ข้อที่หนึ่ง สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด วิธีทำจำนวนนับที่มี สิบแปด เป็นตัวประกอบคือ สิบแปด สามสิบหก ห้าสิบสี่ เจ็ดสิบสอง เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบหก จุดจุดจุดนะครับตัวคูณของ สิบแปด สิบแปด หนึ่ง เป็น สิบแปด สิบแปด สอง เป็น สามสิบหก ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจำนวนนับที่มี ยี่สิบเจ็ด เป็นตัวประกอบคือ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สอง ห้าสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สาม แปดสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่ หนึ่งร้อยแปด ยี่สิบเจ็ด ห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยี่สิบเจ็ด หก หนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดจุดจุดนะครับ หรืออาจจะไล่ ยี่สิบเจ็ด เจ็ด ยี่สิบเจ็ด แปด ต่อไปก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะ เพิ่มเติมจากนี้ก็ได้นะครับหรือจะเขียนเอาแค่นี้ก็ได้ ตัวคูณร่วมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด คือตัวไหนครับที่ร่วมกัน ในที่นี้ก็จะเห็นว่ามี ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ที่ร่วมกันอยู่ดังนั้นคอรนอของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด คือ ห้าสิบสี่ นะครับตัวคูณร่วมมีอยู่หลายตัวถ้าเราเขียนต่อไปอีกก็จะมีตัวที่สามตัวที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง จะให้ง่ายก็คือใส่จุดจุดจุดเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวคอรนอหรือคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็ต้องเอาตัวที่น้อยที่สุดในที่นี้คือห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งตอบ ห้าสิบสี่ ข้อสอง ยี่สิบและสามสิบหกวิธีทำจำนวนนับที่มียี่สิบเป็นตัวประกอบคือ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเอายี่สิบมาคูณหนึ่งคูณสองคูณสามไปเรื่อยๆนั่นแหละพูดได้ง่ายนะครับ อาจจะไม่เขียนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้หรือแล้วแต่นะครับ เวลา ทำก็อาจจะเขียนให้มันพอดีกับ ช่องว่างนะครับที่เขาให้มาก็ได้นะครับจำนวนนับที่มีสามสิบหกเป็นตัวประกอบคือ สามสิบหก เจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบหก จุดจุดจุดเห็นไหมครับอาจจะไม่เขียนจนหมดก็ได้ แต่ว่าคือให้มันเห็นว่าเออมีตัวนี้ซ้ำกับตัวนี้นะที่เป็นตัวคูณร่วมอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ก็ไม่ใช่เขียนน้อยจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องเขียนให้เลยออกไปก็ได้ไม่เป็นไร ตัวคูณร่วมของยี่สิบและสามสิบหกคือ ในที่นี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบเพียงตัวเดียวนะครับแล้วที่เหลือก็ใส่จุดจุดจุดก็คือมีอีกหลายจำนวนที่เป็นตัวคูณร่วมดังนั้นครนของยี่สิบและสามสิบหกคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะหนึ่งร้อยแปดสิบน้อยที่สุดแล้วข้อที่สองตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบข้อสาม ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบแปดวิธีทำจำนวนนับที่มียี่สิบเอ็ดเป็นตัวประกอบคือ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หกสิบสาม แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดจุดจุด จำนวนนับที่มียี่สิบแปดเป็นตัวประกอบคือ ยี่สิบแปด ห้าสิบหก แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดจุดจุด ตัวคูณร่วมของยี่สิบเอ็ดและยี่สิบแปดคืออะไรครับ ตัวที่ร่วมกันอยู่มีแปดสิบสี่นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดังนั้นครนหรือคูณร่วมน้อยของยี่สิบเอ็ดและยี่สิบแปดคือ แปดสิบสี่ซึ่งเป็นตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดของยี่สิบเอ็ดและยี่สิบแปดนะครับข้อที่สามตอบ แปดสิบสี่ ข้อที่สี่ แปดสิบสองและยี่สิบวิธีทำจำนวนนับที่มีแปดเป็นตัวประกอบคือ แปดสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด ห้าสิบหก หกสิบสี่ เจ็ดสิบสอง แปดสิบ แปดสิบแปด เก้าสิบหก หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดจุดจุดนะครับจำนวนนับที่มีสิบสองเป็นตัวประกอบคือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เก้าสิบหก หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดจุดจุดข้อสังเกตนะครับทำไมแปด ถึงหาตัวประกอบร่วมหาตัวประกอบเยอะจังนะครับเพราะว่าตัวเลขมันต่างกันแปดกับยี่สิบเพราะนั้นเวลาตัวประกอบของยี่สิบมันก็จะมีค่ายี่สิบ สี่สิบเยอะขึ้นไปเรื่อยๆมันจะหาตัวที่ เป็นตัวคูณร่วม ไม่ได้หรือได้น้อยนะครับก็เลยต้องหาไอ้ตัว ที่มีค่าน้อยๆเอาไว้เยอะๆนะครับหาตัวประกอบของจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ไว้หลายๆตัวเพื่อที่จะหาตัวที่มันซ้ำกันได้ นะครับ จำนวนนับที่มียี่สิบเป็นตัวประกอบคือ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย สี่สิบ นะครับ เห็นไหมตัวนี้เริ่มมาจากแปดกว่าจะมาเจอสี่สิบอยู่ตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่งสี่สิบตัวนี้พอสิบสองก็ไม่มีสี่สิบเป็นตัวประกอบอีกอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเลขเวลาหา คอรนอหรือ อาจจะหาคอรนอนะครับ ถ้าตัวเลขมันห่างๆกันนะครับ ตัวเลขที่มีค่าน้อยจะต้องหาตัวประกอบให้เยอะๆเอาไว้นะครับ ให้หลายจำนวนเอาไว้เพื่อที่จะได้หาตัวคูณร่วมได้ง่าย ตัวคูณร่วมของแปด สิบสองและยี่สิบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมครับอันนี้หนึ่งร้อยเจอมาคือเจอหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวสุดท้ายของตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวรองสุดท้ายด้วยซ้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับอธิบายอธิบายเพิ่มเติมนะครับถ้าจะเฉลยให้ฟังเฉยๆแล้วเด็กเผื่อเด็กอาจจะไม่เข้าใจ นะครับซึ่งอาจอาจจะพูดยาวไปนิดนึงก็ต้องก็ต้องอ่า ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ ทำแบบฝึกหัดให้มันเสร็จเสร็จไปเฉยๆแต่ว่าอยากให้เข้าใจด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่คนทำคลิป นะครับนั่นคือสิ่งที่ Kru_ต่าย คาดหวังนะครับให้ดูไปด้วยแล้วก็เข้าใจไปด้วยสามารถที่จะไปต่อยอดได้โดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นคอรนอของแปด สิบสองและยี่สิบนะครับตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับข้อที่สี่ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบข้อที่ห้า ยี่สิบแปด สี่สิบสองและห้าสิบหก วิธีทำจำนวนนับที่มียี่สิบแปดเป็นตัวประกอบคือ ยี่สิบแปด ห้าสิบหก แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สองร้อยยี่สิบสี่จุดจุดจุด จำนวนนับที่มีแปดอันที่มีสี่สิบสองเป็นตัวประกอบคือ สี่สิบสอง แปดสิบ สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยหกสิบแปด สองร้อยสิบ สองร้อยห้าสิบสองจุดจุดจุดจำนวนนับที่มีห้าสิบหกเป็นตัวประกอบคือ ห้าสิบหก หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยสามสิบหกตัวคูณร่วมของยี่สิบแปด สี่สิบสองและห้าสิบหกคือ ตัวไหนคูณร่วมกันครับ ตัวไหนซ้ำกัน ก็จะได้ตัวที่ซ้ำกันคือหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดังนั้น คอรนอของยี่สิบแปด สี่สิบสองและห้าสิบหกคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดข้อที่ห้าตอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ